สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะนำเทคนิคการทำ Transition อีกหนึ่งรูปแบบมาฝากกันนะครับ ซึ่ง Transition ในรูปแบบนี้เรียกว่า Spin Transition นะครับสำหรับ Spin Transition เนี่ยนะครับจะมีอยู่ สาม รูปแบบนะครับที่ผมจะนำมาสอนเพื่อนๆทำในคลิปนี้ ส่วนรายละเอียดในการทำจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปกันเลยครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปสอนฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง แปดห้าสาม Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เลือกแจ้งเตือนเป็นทั้งหมด เท่านี้ก็ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องแล้วครับ
เรามาเริ่มกันที่รูปแบบแรกของ Spin Transition เริ่มด้วยการนำ Footage วิดีโอนะครับลงมาไว้บนไทม์ไลน์ก่อน ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เพียงแค่สอง Footage นี้นะครับ นำลงมาวางต่อกันแล้วก็ตัดเอาจุดที่ต้องการจะนำมาเชื่อมต่อกันนะครับ ฟุตแรกผมจะตัดเอาจังหวะที่คนกำลังลอยตัวขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็มาเชื่อมกับฟุตที่สองในจังหวะที่คนกำลังวิ่งแบบนี้ เมื่อได้แล้วก็มาจิ้มที่ตัว footage แรกก่อน จากนั้นก็แตะเลื่อนถอยกลับไป แปด เฟรม วิธีการเลื่อนไปทีละเฟรมนะครับ ให้เพื่อนๆแตะปัดที่หน้าจอแสดงผลไปทางขวาแบบนี้ครับ ได้ แปด เฟรมแล้วก็ตัด เสร็จแล้วก็มาทำแบบเดียวกันเลยครับกับ footage ที่สอง เลื่อนไป แปด เฟรม คราวนี้ปัดที่หน้าจอแสดงผลไปทางซ้ายนะครับ ได้แล้วก็ตัดที่รูปกรรไกรเหมือนเดิม เมื่อเราตัด footage ทั้งสองฟุตแยกออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็ให้เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง เริ่มจากส่วนแรกก่อนนะครับ ก็ double tap เข้าไปได้เลย หรือแตะที่ปุ่มนี้ก็ได้ อยู่ที่เมนู Frame and Fit นะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะขยายวิดีโอให้ใหญ่ขึ้น เหตุผลที่ปรับวิดีโอให้ใหญ่ขึ้นก็เพราะว่าเวลาที่เราหมุนวิดีโอเนี่ย ลองหมุนดูนะครับ เนี่ยฮะ เวลาที่หมุนนะครับ จะเห็นว่าในจังหวะที่หมุนมาจนถึงตำแหน่งนี้เนี่ยครับ มันจะมีช่องว่างตรงนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นเราจึงจะต้องขยายขนาดวิดีโอให้ใหญ่ขึ้น จนปิดบริเวณช่องว่างพอดีนะครับ ถ้าคิดว่าได้แล้วลองหมุนให้รอบด้านอีกทีครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ยังมีช่องว่างอยู่ ก็ต้องเพิ่มขนาดวิดีโอให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงครับ ให้ปิดช่องว่างพอดี เสร็จแล้วลองเช็คดูอีกทีนะครับ ในขั้นตอนนี้ เมื่อชัวร์แล้วก็ปรับวิดีโอให้กลับมาอยู่ในองศาที่เป็นแบบปกติก่อน ก็คือค่าตัวเลขขององศาตรงนี้ให้เป็นเลขศูนย์นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆแตะที่เครื่องหมายคลิปบอร์ดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก Copy จากนั้นก็ออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลย มาแตะเลือกในส่วนที่สองนะครับ แล้วก็แตะที่คลิปบอร์ดตรงแถบเมนูนี้อีกครั้ง อ่า แล้วก็แตะเลือก Paste ได้เลยครับ ก็เป็นการ Copy ค่าของอันแรกมาใส่นะครับ ก็คือขนาดของวิดีโอนั่นเอง เสร็จแล้วลองเล่นดูครับ ก็จะเห็นว่ามันยังดูกระโดดนะครับ เรามาต่อด้วยการแตะที่ไฟล์แรกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง เมื่อเข้ามาแล้วก็จะอยู่ที่เมนู Frame and Fit เหมือนเดิม จากนั้นก็เลื่อนแถบเวลามาไว้ที่จุดเริ่มต้นก่อน แล้วก็แตะปุ่มบวกครับ เพื่อกำหนด คีย์เฟรมจุดแรก ต่อด้วยการเลื่อนมาข้างหน้า หนึ่ง เฟรม ในจุดแรกนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ต่อด้วยการเลื่อนไปข้างหน้าอีก หนึ่ง เฟรม แล้วก็มาปรับองศาตรงนี้นะครับ ให้เป็นเลข หนึ่งจุดห้า จากนั้นก็ขยับมาข้างหน้าอีก หนึ่ง เฟรม แล้วก็ปรับองศาเหมือนเดิมครับ เป็นเลข สาม ขยับมาข้างหน้าอีก หนึ่ง เฟรม แล้วก็ปรับองศาเป็นเลข ห้า ขยับอีก หนึ่ง เฟรมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ปรับองศาเป็นเลข สิบ อีก หนึ่ง เฟรมครับ แล้วก็ปรับเป็นเลข สิบสี่ แล้วก็อีก หนึ่ง เฟรมครับ ปรับองศาเป็นเลข ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็เลื่อนมาอีก หนึ่ง เฟรมสุดท้ายครับ จากทั้งหมด แปด เฟรม ตรงนี้ปรับเป็น สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เสร็จแล้วครับในขั้นตอนนี้สำหรับ Transition ในส่วนแรก แต่เล่นดูนะครับ เพื่อดูว่าที่เรากำหนด Keyframe เนี่ยมันโอเคแล้วหรือยัง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอเราเอาไปประกอบกับอีกส่วนเนี่ยก็จะเห็นภาพที่ชัดขึ้น ก็ออกไปทำแบบเดียวกันนะครับ กับอีกไฟล์ที่เป็นส่วนที่สอง จิ้มไฟล์ที่เป็นส่วนที่สองนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งเหมือนเดิม จากนั้นก็กำหนดค่าเหมือนกันกับไฟล์ในส่วนแรกที่ทำเมื่อครู่นี้ เพียงแต่องศาที่ปรับในส่วนนี้เนี่ยให้ปรับเป็นตัวเลขติดลบ และจะเริ่มด้วยตัวเลขที่เป็นตำแหน่งสุดท้ายของไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะครับ คือ สี่สิบจุดห้า เอ๊ะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้ผมใส่ตัวเลขเป็น สี่สิบเอ็ดจุดห้า หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูก่อนครับ ที่เฟรมจุดสุดท้ายเมื่อครู่นี้นะครับ จริงด้วยผมใส่ผิด ตัวเลขตรงนี้ปรับแก้เป็น สี่สิบจุดห้า นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็กลับไปทำต่อครับ ต่อด้วยเลื่อนมา คีย์เฟรมจุดที่สองนะครับ แล้วก็ใส่เป็นลบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ไล่ไปจนถึง คีย์เฟรมจุดสุดท้าย ด้วยค่าตัวเลขเดียวกันอย่างที่ได้บอกไปนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนให้เป็นตัวเลขติดลบแค่นั้นเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จจากการกำหนด คีย์เฟรมของไฟล์ทั้งสองส่วนแล้ว ลองดูก่อนครับ จะเห็นว่าช่วงท้ายของไฟล์แรกนะครับ ก่อนที่จะเข้าส่วนที่เป็น Transition ของส่วนแรกเนี่ย วิดีโอมันจะดูกระโดดนะครับ คือจากสัดส่วนที่เป็นปกติกระโดดมาเป็นแบบสัดส่วนที่ใหญ่ขึ้นเลย ลองดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะกลับเข้าไปที่หน้าปรับแต่งของไฟล์แรกก่อน เข้ามาแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนแถบเวลามาที่ keyframe จุดที่หนึ่งก่อนครับ ให้อยู่บน keyframe เลยนะครับ จากนั้นให้มาปรับที่เมนู Size ลงมาที่เลขศูนย์ครับสำหรับ keyframe จุดแรกนี้ เสร็จแล้วมาปรับแก้บน keyframe จุดที่สองทำเหมือนเดิมครับ คือปรับไซส์ลงมา แต่ไม่ต้องเป็นเลขศูนย์นะครับ ให้ย่อลงมาจนขอบของวิดีโอที่อยู่ทั้งสองด้านนี้ พอดีกับขอบจอ อย่าให้ย่อลงมาจนเกิดช่องสีดำ แล้วก็ทำแบบเดียวกันนี้ครับกับ keyframe ทุกจุดที่เหลือ ยกเว้น keyframe จุดสุดท้ายไว้นะครับ ก็ไม่ต้องปรับอะไรเลย เสร็จแล้วครับ แล้วก็เข้าไปทำกับไฟล์ที่สอง วิธีการทำเหมือนกันเลยครับ แต่ keyframe จุดแรกเนี่ยไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ให้มาปรับที่ keyframe จุดที่สอง แล้วไล่ทำไปเรื่อยๆ จนถึง keyframe จุดสุดท้าย เสร็จแล้วออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลยครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆ จะเห็นความ smooth และต่อเนื่องของตัว Transition นะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ลองดูแบบช้าๆอีกทีนะครับ จะเห็นว่ามันจะค่อยๆซูมเข้านะครับ พร้อมกับหมุนในจังหวะเดียวกัน คราวนี้เราจะเพิ่มความ smooth ในจังหวะที่ซูมเข้าและหมุน ด้วยการเพิ่ม Effect ซูมเข้าไป เข้าไปที่หน้าปรับแต่งในส่วนแรกก่อนครับ มาที่เมนู Color and Effects แล้วก็มาเมนูที่เป็นรูปหยดน้ำที่อยู่ด้านบนตรงนี้ จากนั้นก็เลือก Effects ที่ชื่อ Short Zoom นะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ คราวนี้เราจะกำหนดการแสดงผลของ Effects นี้ด้วยการกำหนด Keyframe ก็เลื่อนแถบเวลามาไว้ที่จุดเริ่มต้นก่อน จากนั้นก็เลื่อนมาเฟรมที่สาม แล้วก็แตะปุ่มบวกเพื่อกำหนด Keyframe จุดแรก ในจุดนี้เราจะปรับการแสดงผลของ Effects ให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนแถบเวลามาที่จุดสุดท้าย แตะที่ตัว Preset Short Zoom อีกครั้ง เสร็จแล้วครับ กลับออกไปที่หน้า Timeline ได้เลย แล้วก็เข้าไปทำแบบเดียวกันกับไฟล์ที่สอง ในขั้นตอนนี้จะต่างกันตรงที่การกำหนด Keyframe ครับ คือกำหนดสลับกับไฟล์ที่หนึ่ง คือจุดแรกเนี่ยให้ผลของ Effect แสดงก่อน แล้ว Keyframe จุดที่สองค่อยปรับเป็นปกติ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กลับออกไปที่หน้า Timeline ได้เลย Transition Spin ในแบบแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองดู เสร็จแล้วก็สามารถจะเซฟ Preset นี้เก็บไว้ใช้งานในครั้งต่อๆไปได้เลย เสร็จแล้วก็ไปเซฟในส่วนที่เป็นจังหวะออก แตะเข้าไปแล้วก็ทำวิธีเดียวกันเลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในแบบที่สองนะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆทำการขยายวิดีโอให้เต็มจอ โดยที่ไม่ให้มีช่องว่างเวลาที่หมุนเหมือนกับในแบบแรกเลยนะครับ ถ้าจำตัวเลขในแบบแรกไม่ได้ ก็ใช้วิธีหมุนดูครับ พอเห็นช่องว่างก็ทำการขยายให้เต็มแค่นี้เอง แล้วก็ปรับกลับมาให้อยู่ในองศาปกติ เสร็จแล้วก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลยครับ จากนั้นก็ทำการ Copy ค่าของ layer นี้นะครับ ไปวางใน layer ที่สอง การวางก็แตะที่ clipboard อีกครั้งครับ แล้วก็เลือก Paste เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ คือตัดท้ายของคลิปในส่วนแรกจำนวน แปด เฟรม และส่วนแรกของคลิปที่สองอีก แปด เฟรม เสร็จแล้วก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งของส่วนแรกได้เลย ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆทำซ้ำแบบเดิม เหมือนกับแบบแรกที่ผ่านมา ทั้งจำนวนคีย์เฟรมและตัวเลขขององศา คือเหมือนเดิมเลยครับ เช่นกันครับในส่วนที่สองกำหนดค่าเหมือนกัน มีข้อแนะนำให้เพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับ คือ Transition ในแบบที่สองนี้น่าจะเหมาะกับวิดีโอที่ถ่ายในมุมกว้างนิดหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเราต้องขยายวิดีโอให้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย คือจุดที่เราจะโฟกัสในวิดีโอมันมีขนาดใหญ่อยู่แล้ว เวลาที่เราปรับใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็จะดูล้นจอออกไปอีกนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลยครับ แบบที่สองก็ประมาณนี้เลยครับ จะไม่มีการซูมเข้าและหมุน จากนั้นก็ใส่ Effect เพิ่มความ smooth ก็เข้าไปที่ไฟล์แรกก่อนครับ มาที่เมนู Color and Effect ในแบบที่สองนี้ผมจะเลือก Effect ที่เป็น Motion ยี่สิบ นะครับ แล้วก็กำหนด Keyframe เหมือนเดิม เริ่ม Keyframe จุดแรกในเฟรมที่สาม ปรับ Radius ลงมาที่เลขศูนย์ แล้วก็เลื่อนมาที่จุดสุดท้าย แตะที่ตัว Preset Motion ยี่สิบ อีกครั้ง เสร็จแล้วครับ มาทำในส่วนที่สองเหมือนเดิมครับ ในส่วนของการกำหนด Keyframe ก็สลับกันกับเมื่อครู่นี้ คือ Keyframe จุดที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่จุดเริ่มต้น และเริ่มด้วยค่าเดิมของตัว Motion ยี่สิบ ส่วน Keyframe จุดที่สองจะอยู่ที่เฟรมที่สามนะครับ แล้วก็ปรับ Radius ลงมาที่เลขศูนย์ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ลองดูความ smooth จากที่เราใส่ Effect เข้าไปให้กับ Transition นะครับ ประมาณนี้เลย จังหวะที่หมุนเนี่ยวิดีโอจะดูมีความเบลอนิดๆจากการใส่ Effect เข้าไป ในรูปแบบที่สามนี้จะบอกว่าเหมือนกับแบบที่สองเลยครับ แตกต่างกันแค่ทิศทางการหมุนนะครับ คือสลับกับแบบที่สอง แบบที่สองเนี่ยเวลาหมุนนะครับ มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกา ฉะนั้นในขั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาสลับองศาให้ตรงข้ามกับแบบที่สอง ปรับแก้ที่ตัว คีย์เฟรม ได้เลยนะครับ นี่ครับจุดนี้จาก หนึ่งจุดห้า ก็เป็น ลบ หนึ่งจุดห้า ทำแบบนี้จนครบทุก คีย์เฟรม เสร็จแล้วก็ไปทำในส่วนที่สองด้วยวิธีเดียวกันครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการทำ Transition แบบนี้นะครับที่เอามาฝากกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับและสามารถนำไปใช้งานกันได้ ในคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาชมเนี่ยจะได้รับประโยชน์นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการใช้งานของแอป lumafusion ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วย ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ